นะคะหลังจากนั้นท่านประธานในพิธีก็จะไป ถวายความเคารพข้ามไปทางสถาบันด้วยนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์วรวี ไวยวุฒิค่ะรองผู้อำนวยการสถาบันนครราชสีมาค่ะ คุณสุนันท์ ลิ้มปัญญาเลิศค่ะ ท่านต่อไปนายกิติจึงวัฒนาวงศ์ค่ะที่ปรึกษาประธานที่ปรึกษาติธนากูลค่ะรองประธานและกำกับเป็นเหรัญญิกของมูลนิธินะคะ
ท่านผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงานแล้วก็ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พิธีลงนาม
กูล ประธานมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถาน รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่านได้ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในพิธี
ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านรวมถึงนะครับท่าน ผู้แทนผู้บริหารจากสถาบัน
นะครับ ท่านผู้กำกับการสถาบันโทษนะครับสถานีตำรวจภูธรปากช่องนะครับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลปากช่องนานาท่านประธานกิตติมศักดิ์และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับกระผมในนามของสถาบันนิติวิทยาชีวิตลงแล้วศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขายังเหลืออยู่ครับเราพบปัญหาของประเทศก็คือว่า เราพบของต้นคิดแบบนี้นะครับคือที่มาที่ไปของศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ดังนั้นเนี่ยพอเรามาเจอกับมูลนิธิตายไม่ได้ว่าเขาเป็นอะไรอันนี้นะครับคือพื้นฐานที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นแนวทางผ่านย้ายฐานข้อมูลศพนิรนามและศพไร้ญาตินะครับเข้าสู่ระบบของประเทศซึ่ง
ลำดับถัดไปนะคะดิฉันขอเรียนเชิญนะคะนายวิโรจน์ ลีลารุ่งโรจน์รองประธานมูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานคนที่3และร้อยตำรวจเอกหญิงรัชดาภรณ์ มูลนิธิสว่างวิชาธรรมสถานค่ะ
ครับ ก็เป็นบล็อกละ100นี่100บล็อกนี้100บล็อกนั้น100เท่าไหร่ บริหารเลยนะ พอเปลี่ยนประธานคนนี้เป็นประธาน คุณวิโรจน์เชิญหน่อย
ขออนุญาตความร่วมมือต่อไปเลยครับเพราะว่าเนี่ยแหละครับ
มันก็ต้องสืบทอดต่อไปเรื่อยๆก็คือ
ต้นแบบของประเทศเลยครับ ประเทศเลยครับเนี่ยครับครับผม
ครับ
ยอดมากเลยครับ
ก็วันนี้ผมฟังว่าเป็นสถานที่แห่งที่หนึ่ง เพราะว่าวันหนึ่งข้างหน้าทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปอีก